อ่า
ยังไม่ได้ถ่ายเลย รอตั้งบักนาน
ทำอะไรอยู่
นั่งปล่อยกันอยู่
จะกินหรือยัง
นี่หน้าหันไป สวยจัง
หน้าอยู่องศานี้แบบหน้าเรียวเล็กมากเลยนะคะ
เอาใหม่
แลไม่เห็นกรามเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายเลยค่ะ บ๊ายบายเลยค่ะ
บ๊ายบาย 3 โลกที่แล้วนะคะ
ฝนบ๊ายบายเลยค่ะ
ไว้เจอกันโลกหน้าค่ะ
อย่ามโน
บอกเจ้าของบอกมันเลยบอกเจ้าของ
ฝากไปถึงเจ้าของโทรศัพท์ด้วยอย่ามโน
รูปร่างเป็นอาจารย์โลด
เขาบอกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่หญิงคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยังไม่ถ่ายผู้ชายเลย หันหน้าผู้ชายเร็ว
อะไรนะคะพี่
บ๊ายบายสิ
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายหน่อยผู้ชายน่ะ เรียบร้อย
พอแล้ว
ช่างมัน บ๊ายบาย